เดี๋ยวจะเอาเสื้อกลับไปเนี่ยเมื่อกี้หนูไปยืนอยู่นู้นหนูยืนอยู่ข้างนอกประมาณสามสิบนาทีถ่ายรูปโอ้โหมีทั้งเสื้อมีทั้งอะไรเดี๋ยวจะเอาคืนให้หมด
เป็นไงฮะ <laughs>
มันจะมีบทสวดมนต์ที่หนูบอกเมื่อกี้คือที่พระท่านจะพาเราสวดมนต์ที่บอกว่าเนตังสรณังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคมะสัพพทุกขาปมุญจติคือที่พึ่งบนโลกนี้มันมีเยอะนะคะไม่ใช่บอกว่ามันพึ่งไม่ได้วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังเรียกว่าที่พึ่งไหมเรียกว่าที่พึ่งหมดทุกอย่างที่เราไปยึดถือแล้วเรารู้สึกว่ามันมีผลกับชีวิตเราของแต่ละคนมันสามารถเรียกได้หมดว่านั่นคือที่พึ่งแต่ที่พึ่งของใครของมันอันนี้ไม่ว่ากันไม่อยากไปแตะเยอะเดี๋ยวจะเกิดดราม่าอีกแต่ถ้าเรามาสโคปและมองในมุมที่เป็นคำสอนของพระพุทธศาสนาหรือของพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็บอกว่ามันเป็นที่พึ่งเหมือนกันแต่มันเป็นเนตังสรณังเขมังมันไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษมมันไม่ใช่ที่พึ่งมันไม่ใช่สรณะอันสูงสุดไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุดคนอาศัยที่พึ่งอันนั้นแล้วไม่สามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ได้หมายความว่าไงมันก็พึ่งได้แต่ถ้าคุณจะพึ่งแล้วคุณคิดว่ามันจะดับความทุกข์ในใจคุณไม่มีทางเป็นไปได้พึ่งได้เหมือนกันมันก็พึ่งแบบเหมือนแบบคนอ่ะชอบบอกว่าเพื่อสบายใจ
อืม ครับ อืม
คำถามคือคุณแยกยังไงระหว่างคำว่าสบายใจกับการหลอกตัวเอง
อุ้ย
คุณแยกยังไงอ่ะ
น่าคิด
คุณลองไปทบทวนดูนะที่บอกฉันทำแบบนี้แล้วฉันสบายใจอ่ะลองไปคิดให้ดูเนี่ยมันคือความสบายใจจริงๆเรายึดเราถือแล้วเรารู้สึกว่าเราเราโล่งเราว่างเรารู้สึกว่าใจเรามันเกษมใจเรามันสะอาดบริสุทธิ์หรือยิ่งยึดยิ่งถือแล้วรู้สึกว่าทำไมมันทุกข์หนักกว่าเดิมวะทำไมมันเครียดหนักกว่าเดิม
เออ
ทำไมมันกังวลหนักกว่าเดิมแต่ถ้ามันเป็นอย่างหลังแบบที่พูดคือยึดถือความเชื่อยึดถืออะไรสักอย่างแล้วรู้สึกว่าฉันเครียดมากขึ้นฉันรู้สึกเป็นทุกข์มากขึ้นกังวลมากขึ้นมีความไม่สบายกายไม่สบายใจมากขึ้นอันนั้นแหละคือเนตังสรณังเขมังแบบที่พระพุทธเจ้าว่าคือไปยึดถือความความความเชื่อเหล่านั้นแล้วมันไม่ทำให้เราหลุดพ้นไปจากความทุกข์ในในเชิงจิตใจได้ก็แค่นั้น
อ่าแล้วอย่างข่าวที่เกี่ยวข้องกับวงการพระเหลืองที่ผ่านมาโครงทรงโครงสร้างอาจารย์เบียร์มองยังไงตรงนี้
ค่ะ อุ้ยแตกโครงสร้างเลยเหรอคะ
<laughs> ที่เอาเอาผ่านๆแล้วกันเนาะดูจากที่คอมเมนต์มาเอาเป็นว่าวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของบ้านเราแล้วกันมันมันอาจจะต่างจากจากสังคมภายนอกบริบทประเทศไทยเป็นยังไง
คืออย่างที่คุณแพรรี่พูดมาเนี่ยค่อนข้างละเอียดเลยใช้ได้เลย มันเป็นเนื้ออรรถเนื้อธรรมตามหลักคำสอน คืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่ามันจะเป็นประเทศไหนก็ตาม ตามหลักสัจจะความจริงแล้วเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยจะอยู่ในประเทศไหน มันถือสัจจะความจริงข้อเดียวกัน พระเจ้าเนี่ยทรงสอนหลักเกณฑ์ในการใช้ชีวิตเนี่ยพระองค์ทรงตรัสรู้ได้ธรรมสี่ประการหนึ่งคือความทุกข์ทุกคนล้วนแล้วแต่ความทุกข์มีความทุกข์ด้วยกันทั้งสิ้นสองไอ้ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องมีต้นเหตุของมันเสมอสามเมื่อมันมีต้นเหตุแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นได้มันก็ต้องดับไปได้เช่นเดียวกัน แล้วมันจะดับไปโดยไม่เหลือไอ้ความทุกข์นั้นได้เลยด้วยคำถามที่สี่พระพุทธเจ้าทรงสอนต่อไปว่า พระองค์เนี่ยทรงมีวิธีในการดับมันด้วยนะ เราจะเอาไหม
อืม
ดังนั้นเราจะเป็นชาวพุทธในประเทศไหนก็ตาม เราจะอยู่ในศาสนาไหนก็ตามถ้ามีอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดตัวนี้
ครับ
ทุกคนจะสามารถพ้นทุกข์ได้ และทุกคนจะสามารถมีสติสัมปชัญญะในการครองตนในการใช้ชีวิตได้ เพราะฉะนั้นหลักสัจจะความจริงมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความเชื่อ แต่พวกเราเนี่ยมันชอบไปติดข้องเกี่ยวกับความเชื่อด้วยการเอาตัวเอง อย่างที่คุณเบลลี่พูดว่าไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษม
ครับ
เป็นที่พึ่งเหมือนกัน
อือฮึ
ไม่เกษมหมายความว่าอะไร มันไม่สามารถทำให้เราเนี่ยพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตาย มันไม่สามารถพ้นจากการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รัก อย่างที่พูดว่าเราทุกข์ซ้ำๆทุกข์ซ้ำๆตลอดเวลาในการใช้ชีวิตของเรา แต่เราลืมไปว่าเราทุกข์แบบเนี้ยเรากำลังหลอกตัวเองว่าเออเดี๋ยวมันก็ผ่านไปพอเวลาเรามีความสุขเราก็ลืมความทุกข์ไปแล้ว
อืม
พอเวลาเรามาทุกข์ใหม่ก็ร้องไห้น้ำตาไหลพอเวลาความสุขใหม่มาลืมความทุกข์ใหม่แล้ว
เออ ลืม
เราจึงลืมความทุกข์แบบเนี้ยบ่อยๆซ้ำๆแล้วเราก็เจอความทุกข์แบบเนี้ยบ่อยๆซ้ำๆเพราะหาความสุขมาชดเชย
ครับ
พระพุทธเจ้าบอกว่าความสุขทุกความสุขจะไหลลงสู่ความทุกข์เสมอ แต่เราไม่เคยยอมรับเลยว่าไอ้ความสุขนั้นมันเป็นความสุขจอมปลอม พระองค์จะบอกว่าความทุกข์จริงๆมันไม่มีไอ้ความสุขจริงๆมันไม่มีนะ มันมีแต่ทุกข์ที่พอทนได้เท่านั้นเอง มันทนได้อยู่ประเดี๋ยวประดาวอะแต่สุดท้ายมันดับนะ มันก็ดับอยู่ดี ดังนั้นความสุขจริงๆมันไม่มี มันมีแต่ทุกข์ล้วนๆกับทุกข์ที่พอทนได้ เพราะฉะนั้นให้เราเนี่ยศึกษาตามหลักคำสอนและปฏิบัติตาม พิจารณาใคร่ครวญตามหลักอริยสัจสี่
ครับ
ถ้าเราพิจารณาตามนี้ได้เราจะรู้เลยว่า โดยอรรถโดยธรรมเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงทรงตรัสรู้ในสิ่งใดก็ตามคือหลักสัจจะความจริง ถ้าเราอยู่บนหลักเหตุผลสักนิดนึงทุกอย่างเวลาทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีต้นเหตุ มันมีการดับได้และมีวิธีในการดับในสิ่งนั้นได้ ถ้าเรายอมรับตามความเป็นจริงในสิ่งนี้ชีวิตเราจะมีความสบายขึ้น อย่างที่คุณแมรี่พูดว่า ถ้าเราจะพึ่งในสิ่งใดก็แล้วแต่เนี่ยเราลองกลับมาดูตัวเองว่าเรากำลังหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่า ว่าทำแล้วสบายใจ ดังนั้นถ้าเราทำแล้วเราสบายใจมันต้องสบายใจแล้วสามารถพ้นจากความทุกข์ไปได้อย่างถาวรนิรันดร์ด้วย ไม่ใช่ทุกข์แล้วก็กลับไปสุขสุขแล้วก็กลับไปทุกข์ทุกข์แล้วก็กลับไปสุขแบบนี้มันวนเวียนเรียกว่าวัฏฏวนหรือวัฏฏะสง